ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพบกับช่องเขยอุดรคนชัยภูมิอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามาพบกันในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆครับ สุขสบายกันทุกคนนะครับ ช่วงนี้ก็ฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ ก็วุ่นวุ่นกันทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้เขยอุดรก็ได้มีโอกาส มาทำธุระที่เต็นท์รถที่ เขยอุดรเคยมาออกรถให้กับไปพ่อตาไปใช้ คันสีแดงงวดที่แล้วนี่แหละครับ ที่เคยลงคลิปไปแล้วน่ะ ก็เลยมาอัปเดต รถเข้าใหม่ในร้านนะครับ เต็นท์นี้ก็เป็นเต็นท์รถ ไพบูลย์รถบ้านนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยน ตีเทิร์นรถทุกชนิดเลยนะครับ สำหรับท่านเกษตรกรที่ มีงบไม่เยอะ อยากจะได้รถไปใช้ในราคาที่เบาๆนะครับ เชิญนะครับเข้ามาชมคลิปนี้ได้นะครับ นี่ก็เป็นเต็นท์รถบ้านๆนะครับนี่ครับไพบูลย์รถบ้านนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยน มีเงินอยากได้รถ หรือว่ามีรถอยากได้เงิน ก็เชิญนะครับ มาตีเทิร์นได้ ถ้ามีรถแล้วอยากได้เงิน อยากจะขายรถก็เชิญนะครับ หรือว่าอยากจะเทิร์นตัวเองมีรุ่นเก่า อยากจะได้รุ่นใหม่ ก็ได้เลยครับ เชิญมาที่ร้านนี้ได้เลยครับ ร้านแกก็ ขายรถในราคาที่ถูกและย่อมเยานะครับ ตามสภาพนะครับ ก็เพื่อนๆก็ขอพูดแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ เพื่อนๆก็คนที่อยากได้รถมือสองก็ต้อง คิดไว้แล้วนะครับ ว่ารถมือสองนั้นมันต้องมีตำหนิอยู่แล้วนะครับ รถส่วนมากจะมีรอยขนแมวรอย ขีดข่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแหละครับ แต่ว่าก็ดีส่วนมากก็สภาพดีเยอะนะครับ ก็ถือว่าแจ๋วอยู่เลยนะครับ เนี่ยครับอย่างเช่นแถวข้างในเนี่ยวีโก้พวกนี้ยกสูงเนี่ย ราคาก็200,000ต้นๆเองนะครับ นี่นะครับคันที่หนึ่งสีดำสี น้ำตาลสีดำเนี่ยพวกเนี้ยแถวแถวเนี่ยแถวกลางเนี่ยที่เดินเข้ามาเนี่ยครับนี่ วีโก้ส่วนมากเนี่ยก็ราคา200,000ต้นๆนะครับ พวกนี้เป็นยกสูงนะครับ ปีจะใหม่ๆหน่อย ราคาก็เลยดูสูงแต่ว่าสภาพยังดีเลยครับนี่ดีแม็กอย่างเงี้ยก็200,000กว่าๆพวกนี้ก็ถือว่าเป็นรถยกสูงก็ราคาจะแพง ขึ้นมานิดนึงนะครับ เนี่ยแต่แถวข้างหลังเนี่ยมาดูแถวข้างหลังนี่พวกไทเกอร์พวกนี้ครับ ปีมันจะเก่าลงไปหน่อยแต่สภาพมันดีนะครับ พร้อมใช้งานทุกคันเลยนะครับ เพื่อสตาร์ทติดใช้งานได้เลยครับ ไม่มีปัญหานะครับ พวกนี้จะแสนต้นๆครับนี่ครับ ราคามันจะอยู่ที่แสนต้นๆ มาพูดคุยต่อรองราคากันได้ครับ กับทางร้านแกพูดง่ายนะครับเฮีย เถ้าแก่เนี่ยแกพูดง่ายครับ เถ้าแก่เต็นท์รถไพบูลย์รถบ้านนะครับแกพูดง่าย ก็มาพูดคุยต่อรองนะครับ อยากได้รถ ยี่ห้ออะไร รถใช้งานหรือว่ารถ สภาพดีๆ มีงบประมาณเท่าไหร่นะครับ มาพูดคุยกันได้นะครับ ที่ร้าน ที่เต็นท์ไพบูลย์รถบ้านได้เลยนะครับ นี่พวกนี้ก็แสนต้นๆ 110,000 120,000นะครับ ผมก็ จำไม่ค่อยได้แต่เถ้าแก่ ร้านรถแกก็บอกอยู่นะครับ ว่า รถอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ในเต็นท์เนี่ยราคาไม่ถึง300,000สูงสุดก็200,000กว่าบาทครับ พวกวีโก้พวกไอ้ยกสูงวีโก้ดีแม็กนะครับ มีรถเก๋ง2คันนี้ราคาหลักหมื่นครับ 40,000 50,000พูดคุยต่อรองราคากันได้ครับ แล้วก็มีวีออสกับไอ้ เชฟโรเลตอีก2คันนะครับ ก็ราคาแสนต้นๆ มี2คันนี้ราคาแสนต้นๆครับ สำหรับเพื่อนเกษตรกรที่มีเงินอยากได้รถหมานข้าวหมานปลานะครับ ขายข้าว ขายอ้อย ขายมันช่วงนี้แล้วอยากมีรถขี่ ไว้ไปในเมืองไว้ไปตลาดไว้ไปใช้สอยใน ชีวิตประจำวันนะครับ มีเงินอยากได้รถก็เชิญนะครับ เชิญมาที่เต็นท์รถบ้านไพบูลย์รถบ้านได้เลยนะครับ เนี่ยครับวันนี้ก็ พาพ่อตามาทำธุระด้วยครับ ว่าแกก็คุยง่ายนะครับ งวดที่แล้วที่ผมเอารถไปใช้ไปแล้วนั่นน่ะ คือว่าจ่ายแกแค่ครึ่งเดียวเองนะครับ แกบอกว่า <laughs> แกก็ไม่ได้คิดดอกคิดอะไรนะครับ แกบอกให้เอารถไปใช้เลย จ่ายครึ่งนึง เอารถไปใช้แล้วก็ พ่อตาผมบอกว่าเงินยังไม่พองวดที่แล้วเนี่ยแกก็ว่าไม่เป็นไร แกบอกว่าเอารถไปใช้ก่อนเลย เนี่ยขายมันขายอ้อยได้เนี่ย แกถึง เอามาจ่ายเพิ่มนะครับ งวดที่2ก็หมดกันพอดีเนี่ย ก็มาโอนรถโอนอะไรเลย แต่เอาไปใช้ตั้งหลายอาทิตย์หลายเดือนแล้วนะครับเกือบเป็นเดือนแล้วนะ <laughs> เถ้าแก่แกนี่ก็โอ้ ใจจริงๆนะครับ ใจถึงจริงๆเลยนะ ให้เอารถไปใช้ก่อนเลย คุยกันง่ายครับ จ่าย2งวดก็ได้ ไม่คิดดอกเลยนะครับ คุยราคากันเท่าไหร่ก็ จ่ายกันเท่านั้นเลย สมมติว่า 80,000 อย่างเงี้ย จ่ายก่อน 40,000 มาจ่ายที่หลังอีก 40,000 อย่างเงี้ย ก็ได้นะครับ เนี่ยครับ แถวข้างในนี่พวกไทเกอร์เนี่ยส่วนมากนี่ โตโยต้าไทเกอร์เนี่ยจะแสนกว่าบาททั้งนั้นเลยนะครับ ก็ใครที่มีงบประมาณไม่ถึงมือหนึ่งก็เชิญนะครับ รถมือสองผมว่าก็ดีเหมือนกันนะครับ ราคามันไม่แรง มันไม่แพงเหมือนรถมือหนึ่งนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการรถ มือสองก็เชิญเลยนะครับ ผมว่าสภาพมันก็ดีนะครับ สภาพสวยทั้งนั้นเลยนะครับ รถราคาก็เบาๆเนี่ย ราคา200,000ต้นๆเองนะครับ พวกวีโก้ยกสูงเนี่ย มียกสูงหมดเลยนะครับ แถวเนี้ย ราคาก็200,000ต้นๆ มาพูดคุยต่อรองกันได้ครับ ถ้าเรามีงบไม่ถึงอ่ะ ถ้าเราจะไปออกมือใหม่เนี่ยเราก็ต้องเสียดอกไปเยอะใช่ไหมครับ เพื่อนๆสมาชิกไปดาวเนี่ย ดาวแล้วก็ต้องเสียดอกให้เขาหลายปีเลย จากรถหลักแสนก็กลายเป็นรถหลักล้านเลยนะครับ แต่เนี่ยถ้าเกิดมีงบประมาณแค่100,000เนี่ยมีเงิน100,000เนี่ย มาเนี่ยเอามาจ่ายปุ๊บก็ได้รถไปเลย ไม่ได้เป็นหนี้เขาเลยนะครับ คือว่าพร้อมใช้เลยนะครับ แต่สำหรับท่านที่ชอบมือหนึ่งก็ไม่ว่ากันนะครับคือว่าจุดนี้คือคุยกัน สำหรับท่านที่ต้องการรถมือสองราคาถูกๆราคาประหยัดนะครับ เชิญได้นะครับ ที่เต็นท์ ไพบูลย์รถบ้านนะครับ พิกัดก็อยู่เส้นอุดรบ้านผือ ผมเคยลงไว้แล้วนะครับ พิกัดก็อยู่ที่เส้นอุดรบ้านผือนะครับ จากบ้านเทื่อมนะครับ ช่วงจากบ้านเทื่อมจะไปบ้านพานเหมือนนะครับ เต็นท์จะตั้งอยู่ ฝั่งทางถ้าเข้าจากเข้าอุดรมันก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็หาไม่ยากครับติดถนนเลยนะครับ เนี่ยแถวข้างหน้านี้ก็ราคาแสนต้นๆทั้งหมดเลยนะครับ ที่เพื่อนๆสมาชิกเห็นกันเนี่ย บางคันก็มีคอก บางคันก็ไม่มีคอกครับมาเลือกดูตามใจแล้วครับ หัวเดี่ยวหรือว่าเป็นแคป ตัวเตี้ยหรือว่าตัวยกสูงมีหมดนะครับสำหรับท่านที่มีเงินอยากได้รถ มีรถอยากได้เงินก็เชิญนะครับ มาที่เต็นท์ไพบูลย์รถบ้านได้เลยนะครับ ถูกอกถูกใจกันไหนก็จับจองกันไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ เขยอุดรก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากให้เพื่อนๆ กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ช่องเขยอุดรคนชัยภูมิด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีคลิปดีๆมาลงให้สู่พี่น้องได้ฟังอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ